ตัวที่สองครับตัวที่สองครับ
เอาใหญ่ไอ้นี่
ครับตัวที่สองครับ
ที่สองนะครับ
ตัวที่สองแล้วครับตัวที่สองแล้วครับโอ้โห โอบอลครับวันนี้ครับเปิดศึกแรงมากครับโอ้ย ไม่ต้องออกมาแค่อ้วกกูก็ได้
กระพงเว้ย
กระพงนะ
กระพงกระพง
เก๋า
โดดโฉดอยู่
มาอีกแล้วนะครับ โอ้กระพงครับ
กระพงกระพง
กระพงครับ กระพง
กระพงครับกระพง
บอลสองแล้วนะครับตอนนี้ครับบอลนำอยู่ครับ
3-1ใช่ไหม4 แต้มนะ
ไก่บอลสีแต้มแล้วนี่ นะครับ ว่ายอยู่นะครับโอ้โหว่ายทวนน้ำอยู่ครับยากนะครับตัวนี้ครับ ตัวกับโปรบอลนะครับ ลากขึ้นฝั่งแล้วครับโปรบอลครับ นะครับโอ้โหนะครับตัวใหญ่มากนะครับ
นี่มาแรงคืนนี้
นะครับพี่บอลนะครับ
กระพงครับเบอร์20
ดูหน้าก่อนนะครับดูหน้าผู้ตกนะครับ ผู้ตกครับ โปรบอลครับโปรบอลมองหน้านะครับโปรบอลครับ เก่งครับโอ้สองครับสองตัวแล้วครับ
สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอดมากครับ
สองตัวแล้วครับวันนี้โปรบอลสองตัวแล้วครับโอ้ย
โอ้ยไม่ถ่ายเหรอถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ